ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะตามโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม ปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับ ไปตามพี่พลไปเลยดีกว่าครับ โอ้โหน้องๆบอกว่าอะไรจะเร็วขนาดนั้น ขอตั้งตัวกันหน่อย มาตั้งตัวหนึ่งสองสามตั้งตัวตึ้งตึ้งอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ตอเต่าต้วมเตี้ยม
สวัสดีครับ วันนี้พี่พลจะพาไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ของพี่พลที่นี่เลยครับ Farmer Surfer ชาวนาบ้าคลื่นครับ แต่เพื่อนใหม่พี่พลอยู่ที่ไหนนั้น ต้องตามมาดูแล้ว น้องๆครับ นกกระจอกเทศตัวนี้มีชื่อว่าโรสนะครับ ที่เห็นตัวใหญ่ขนาดนี้เพิ่งอายุ สาม เดือนเท่านั้น ถ้าโตเต็มวัยเมื่อไหร่ครับ จะสูง สองเมตรห้าสิบเป็นนกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเลย เห็นตาแบบนี้ตาโตๆเนี่ยสามารถมองไกลได้ถึง สามกิโลเลยนะครับ ไกลมาก แล้วก็ตรงปากเนี่ยไม่อันตราย แต่ส่วนที่อันตรายนี่ก็คือขาครับ เพราะว่าขาเนี่ย แข็งแรงมาก สามารถวิ่งได้เร็วที่สุดในโลกเลย วิ่งได้ เก้าสิบ กิโลเมตรแบบ ไวมาก เต่าซูคาต้านะครับ เป็นเต่าบกนะครับน้องๆ เต่าตัวนี้ไม่สามารถว่ายน้ำได้นะ จะไม่กัดนะครับ แต่ถ้าเป็นเต่าน้ำเนี่ยกัดนะ เพราะฉะนั้นก่อนจะเล่นเต่าทุกตัวเนี่ยน้องๆควรศึกษาก่อนนะ น้องๆลองสังเกตลวดลายของกระดองดีๆนะครับ มีความสวยงามมาก จะเป็นชั้นๆดูสิน้องๆ มีพื้นผิวที่ขรุขระ น้องๆครับ วันนี้พี่พลได้ไปเห็นเต่าซูคาต้าเนี่ย พี่พลรู้สึกประทับใจมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอยกอุ้มกลับบ้านกันนะครับแฮะไม่ได้สิครับ เราพาเต่าซูคาต้ากลับบ้านไม่ได้ แต่เรามีวิธีพากลับสไตล์สอนศิลป์ครับ จะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลย นี่เลยพี่พลจะทำให้อุปกรณ์ตรงหน้าพี่พลกลายเป็นเต่าซูคาต้าครับ มีแก้วกระดาษ จานกระดาษแล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ ถ้าที่บ้านน้องๆไม่มีกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ใช้กระดาษอะไรแทนก็ได้ มาเริ่มขั้นตอนกันเลย แก้วกระดาษครับ ใช้ทั้งหมดสี่ใบ ทำเป็นขาของเต่าซูคาต้านั่นเอง แล้วก็ติดกาวได้เลย ต่อมากระดาษหนังสือพิมพ์ได้ใช้แล้วครับพี่พลจะขยำนี่ครับ พับให้เป็นก้อนๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็วางเป็นกระดองเต่าได้เลยแบบนี้ เราจะติดเทปกาวไว้ด้วยนะ พี่พลจะติดให้เป็นสองแนวนะครับแบบนี้ก่อน ตอนเราทำนะครับเราก็ค่อยๆจัดรูปทรง ให้มีความโค้งเหมือนกระดองเต่าก่อน ส่วนที่ยื่นออกมาเนี่ยจะเป็นหัว อ่าตรงส่วนที่พี่พลขยำอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นส่วนหัวแล้วก็ส่วนคอของเต่าเพราะฉะนั้นเราจะขยำตรงนี้ให้เป็นก้อนๆเสร็จปุ๊บค่อยๆทำเป็นแกนแบบนี้นะครับน้องๆส่วนหัวกับส่วนคอเนี่ยจะติดข้างใต้ตรงนี้นะครับ ติดให้อยู่ระหว่างขาแล้วเราก็จัดรูปทรงตรงคอนะให้ เงยขึ้นหน่อยเพราะว่าเต่านี้จะเงยขึ้นอย่างนี้ ส่วนต่อมา เห็นสามเหลี่ยมแบบนี้เป็นหางของเต่าก็จะติดข้างใต้ตัวเหมือนกัน ยังไม่เสร็จนะคะน้องๆเราต้องนำไปเปเปอร์มาเช่ต่อเราจะใช้นี่เลยเป็นกระดาษ เอ สี่ ที่ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเป็นกระดาษเหลือใช้ของพี่พลเองขั้นตอนการเปเปอร์นะครับนี่เลยเราจะใช้กาวเปเปอร์มาเช่ โดยการผสมกาวลาเท็กซ์หนึ่งส่วนกับน้ำหนึ่งส่วนครับเราจะทาให้ทั่วเลยแล้วก็แปะกระดาษลงไปแบบนี้ แปะให้ทั่วตัวเต่าเลยครับที่เราต้องทำเปเปอร์มาเช่นะครับเพราะว่า เราจะทำให้พื้นผิวเนี่ยเป็นพื้นผิวเดียวกันแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงด้วยยิ่งเราแปะกระดาษหลายชั้นเนี่ยก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่พลก็ปิด มาทั่วแล้วนะ ต่อมาพี่พลจะขอเพิ่มความแข็งแรงอีกหนึ่งชั้นด้วยกระดาษทิชชู่ครับ เราจะทำเปเปอร์มาเช่ทั้งส่วนกระดองแล้วก็ส่วนหัวด้วยนะ พี่พลมีตัวอย่างที่แห้งแล้วครับพอกาวแห้งออกมาก็จะได้แบบนี้ครับขั้นตอนต่อมาเรามาตกแต่งลวดลายกันครับลวดลายกระดองเต่านะครับพี่พลจะเริ่มจากตรงกลางก่อนเพื่อให้เป็น center ลายกระดองเต่าของพี่พลจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หรือน้องๆจะออกแบบลวดลายเป็นลวดลายอื่นก็ได้นะครับ ต่อมาเราจะมาระบายสีกันพี่พลจะเริ่มระบายลายก่อนนะครับระบายด้วยสีน้ำตาลเลยแดงหนึ่งส่วนเหลืองหนึ่งส่วนน้ำเงินหนึ่งส่วนครับ ข้างในพี่พลจะเป็นสีไข่ไก่นะครับสีไข่ไก่ส่วนผสมแดงหนึ่งส่วนเหลืองหนึ่งส่วนขาวสามส่วนครับ ต่อมาระบายส่วนหัวนะครับใช้เป็นสีเขียวอ่อนครับน้ำเงินหนึ่งส่วนเหลืองหนึ่งส่วนขาวสองส่วนครับ แล้วก็ระบายสีให้ทั่วตัวเต่าเลยนะครับ แล้วก็รอสีแห้ง นี่เลยพี่พลก็ระบายสีให้ทั่วครับ ข้างใต้ตัวเต่าเนี่ยพี่พลระบายเป็นสีเหลือง หางเป็นสีเขียวก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยพี่พลก็ระบายตกแต่งเพิ่มเติมเป็นส่วนของตาครับ เป็นฝาขวดน้ำพลาสติกแบบนี้นำมาติดได้เลย แล้วก็เติมปากครับ ปากยิ้มเลยด้วยสีชมพูแบบนี้ เสร็จแล้วครับ เต่าซูคาต้าของพี่พล เต่าเนี่ยนะครับ มีความน่ารักมากเลย เขาจึงนิยมนำมาทำเป็น character การ์ตูนกันซะเยอะนะครับ วันนี้พี่พลเลยนำเต่ามาทำเป็นของใช้ทั้งน่ารักและน่าใช้จะเป็นอะไรนั้น ไปดูครับในช่วงสอนศิลป์ Inspire
ช่วงสอนศิลป์ Inspire
พี่พลนำ character เต่ามาเป็นนี่เลย ที่รองแก้วน่ารักน่ารักแบบนี้ วิธีทำก็ไม่ยากเลย นี่เลยพี่พลนำดินเยื่อกระดาษครับ แล้วก็กลิ้งให้แผ่นแบนๆพอแบนเสร็จพี่พลก็เจาะรูให้เป็นร่องแบบนี้เลย เจาะรูชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งไม่ต้องเจาะรูนะครับ เสร็จแล้วนำมาประกบกัน แล้วก็รอให้แห้งเราก็จะนำมาทาสีฟ้าทำเสร็จแล้วพี่พลก็โรยกากเพชรเทด้วยเรซินรอให้แห้งครับ หน้าหลังทำคล้ายกันเลยก็คือนำกากเพชรมาผสมกับเรซินแล้วก็ทาให้ทั่วครับ เท่านี้น้องก็ได้ที่วางของรูปเต่าน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้งอย่างนี้แล้ว เท่านี้น้องๆก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะนำไปรองแก้วรองจาน หรือว่าเป็นของขวัญให้เพื่อนๆผู้ปกครองทำได้เลยครับ ไอเดียดีๆแบบนี้เจ๋งมาก อย่าลืมทำเสร็จแล้วส่งมาให้พี่พลดูด้วยนะครับ อาทิตย์หน้าพี่พลจะพาไปเที่ยวสนุกกับศิลปะที่ไหนอีก ติดตามกันให้ได้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ช่วงสอนศิลป์ Inbox
ตอนนี้มีชิ้นงานที่ส่งเข้ามานะครับ สวัสดีครับพี่โจ วันนี้น้องออกัสประดิษฐ์ชั้นวางพีระมิดมาให้พี่โจดูครับผมใช้กระดาษลังนะครับผมไอเดียนะหลากหลายที่เราอยากจะใส่เข้าไปในชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับผมขอบคุณออกัสมากเลยนะฮะส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ at thai p b s dot o r dot t h ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ ครับ หมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์วันนี้พี่โจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน